เราจะมีวิธีการนำเทมเพลตมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการนำเทมเพลตมาใช้กับไฟล์เว็บเพจว่างๆ ก็คือถ้าเรามีการสร้างเว็บเพจแบบว่างๆเข้ามาเป็น HTML ไฟล์ที่ยังไม่มีเนื้อหาอะไรเลย ถ้าเราจะนำเทมเพลตมาใช้ ก็สามารถทำได้โดยการเปิดเว็บเพจว่างๆนี้ แล้วเลือกคำสั่ง modify นะคะ template แล้วก็เลือก apply template นะคะ to page เลือกชื่อไฟล์ template สั่ง select เห็นไหมคะ คุณก็จะนำเทมเพลตมาใช้กับเว็บเพจที่คุณเปิดอยู่ตรงนี้ได้ ก็คือเว็บเพจว่างๆที่ยังไม่มีเนื้อหาอะไร แต่เราสามารถที่จะนำมาใช้กับเว็บเพจที่มีเนื้อหาแล้วนะคะ ก็ได้เหมือนกัน โดยการเปิดไฟล์เว็บเพจที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ใส่เทมเพลตให้กับเว็บเพจนั้น เว็บเพจนี้จะเป็นเว็บเพจโล่งๆนะคะ ที่มีแต่ข้อความกับรูปภาพ เราจะนำเทมเพลตมาใช้กับเว็บเพจนี้นะคะทำได้โดยเลือกเมนู Modify เลือกคำสั่ง Template แล้วก็คลิกที่คำสั่ง Apply Template to Page นะคะ เลือกชื่อของเทมเพลตที่จะใช้ คลิกที่ปุ่ม Select มีพื้นที่ที่ไม่ตรงกับพื้นที่ของเทมเพลตอยู่ 2 พื้นที่คือส่วนของ Body กับ Head เช่นเราต้องกำหนดนะคะ ว่าเราจะให้ body นะคะใน document body ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ที่ region name หรือชื่อของ editable region ของ template ชื่ออะไรนะคะ ก็คือเราให้มันย้ายเนื้อหาไปที่ region ใหม่ที่เราสร้างไว้แล้วนะคะ ส่วนของ body เราน่าจะย้ายไปที่ content 1นะคะ document head คือหัวเรื่องนะคะ head ก็คือหัวเรื่องตัวนี้ head ตัวนี้มันจะเป็นส่วนของ meta tag head นะคะ แล้วก็เลือกไว้ที่ส่วนของ head เนื้อหาไว้ที่ content 1นะคะ ย้ายไปไว้ที่ content 1 document head นะคะ ก็คือหัวเรื่องของ document ของ tag meta head นะคะ ก็ไปไว้ที่ head region นะคะ จากนั้นก็คลิกโอเค ก็จะเห็นนะคะว่าเทมเพลตที่เราเลือกก็จะถูกนำมาใช้กับตัวเว็บเพจที่เราเปิดอยู่โดยอัตโนมัตินะคะ เนื้อหาต่างๆ ก็จะอยู่ครบนะคะ ยังมีพื้นที่ของ edit region ว่างๆ อยู่ที่เราไม่ได้ใส่เนื้อหา ข้อความตรงนี้จะลบทิ้งไป เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ลบนะคะ มันก็จะนำข้อความที่อยู่ในพื้นที่ของ edit region ตรงนี้ ขอโทษค่ะ พื้นที่ของ editable region ตรงนี้ไปแสดงผลด้วย ก็ลบมันออกซะนะคะ จากนั้นลองไป preview ดูนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของ template นะคะ ไปใช้กับเว็บเพจที่เรามีอยู่เดิมได้นะคะ